Halo halo, oke okay, oke. Okay. <laughs> Where you from? Where you from? from oh, okay, okay. I love India. I love India. Minggir apa? Macam apa? Tidak tahu. Minggir apa? pun. Pun top, pun Really fucking not. Fuck. Ya, ya. Những shot. đi chắc. Những chắc. yeah chắc. Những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  chắc. cái này Những chắc. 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 Trust luôn rồi careful with? Okay, I ok Okay, okay. ok binh? Ting đi. What is it? What is it? What is it? I'm going to say, I'm going to say, I'm Đi to say, I'm going เอกเลยเอกเอคเอว่ะโอ๊ยไอ้เฮ้ยเมื่อกี้โอ้เก็บปืนปักปืนไม่ทันฮึ่มมึงไม่มีความเตรียมพร้อมไงเยี่อ่ะเฮ้ยไปลู้มึงเกือมียินมั้งอืมเฮ้ยมาจย์มั้งไอ้ยี่จันโธยเยอะเอ๊ะ แล้วมึงไหมึงไม่ปามีดปาีมเทียอะไรเอามีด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 ม่ีฟกกูเอาเฮ่อะไรวดิตั้งเ่ามันยิงกูเอามกินไปไมเกินปะ Time may you live in Dinia? India, bam, bay, India, bam, bay, bam, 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 ห่านอะไรกี่ันวะอู้ยี่เยี่ยมลุงมิดเต็มเลยไอ้สารมึงก็ดูดิยี่งเจอเลยไม่มาวะไอ้เหี้อะปอบเดียวมันอยู่ขวาอย่าเพิ่มไม่ทันจบอย่าเพิ่มไม่ทันจบเฮ้ไอ้ลุงซื้อปืนได้ปิดแล้วได้ไหมปิดมือถือวะแล้วลุงไม่มึงโยนได้มันทำไมเอ้า

ี่ะโอ้ยเพื่อนไอ้สีม่วงทำยี่อะไรวะโอ้ไม่กระโดดออกมาละอีกูวะเอาตีเอาไหนอ่ะบนนี้อ่ะนี่ี่เอ้ย เฮ้ยสีส้มใครเนี่ยโอ้ยไอ้ตัวนี้มีตรวนี้มีตรงนี้มีตรงนี้มีไม่มันสมุไปแล้วปไหมมงโยกไปกลางแล้วนะไอ้ยาวละตายแล้วกลางตายตัวนึงละตายตัวนึงละสวยเอาแฟดอาเฟด

ui tôi đay tôi đay, ui India, con lô này tập, ui, đồn lắm ui India yeah oh, India right. oh. no, no no you good man you good you good <im expands> มันยิงๆกันรู้มาโดนดิเก่งเฮ้ยโนโนโอะไรยอบเลยปะอบอบกลับงๆกๆับไกลัน่อยเอาเหี้ยแล้วนะเอ้ยอาถ้าหลวงไอ้ลุงนำเลยเอ้าเฮี้ยวิ่งยิงว่หน้อยเออ

เฮ้ยซดโยนสมบูใ้ดิโยนสมบกาแฟไหมน่ะโยนสมบมาสมบเดยวรู้อุ้ชวที่มนทำได้เลยเออเอาโยนสมบไม่ถึงเลยโอ้อามลเนี่ยไม่ไม่เลิฟแบบนี้ไม่เลิฟแล้วไอ้ยันตัวแม่งเป้าเหหนีเอะแยใช่ปะเออ เออครูก็เป็นเนยอ่ะตัวม่ลางลาแบบหมีแล้วป้องเหนื่อยหมีแต่ไม่ใส่ผ้าดีกุจับกุจับ